สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต 1 ล้านบาท
สวัสดีครับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้เข้าแข่งขันนะครับที่สามารถเอาชนะ10นักสู้ของเราได้รับเงินรางวัลไปเลย1ล้านบาท ผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้นะครับสะสมผ่าน2คนไปแล้ว 60,000 บาทนะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่3เขาจะสามารถเอาชนะได้หรือไม่เอาใจช่วยนางเอกสาวสวยคุณเปรี้ยวทัศนียาครับสวัสดีครับ เลือกดวลครั้งที่ 3กับคุณแจ็ค
ค่ะ
ครับ
นักสู้ประจำรายการของเรา มีความมั่นใจแค่ไหนครับ
หนูว่าพี่แจ็คน่าจะใจดีกับหนูนะคะ
ถูกพี่กำลังจะบอกว่า1วันที่ผ่านมาเนี่ยบอสครับ
ครับ
ผมแอบไปหลับมาเมื่อสักครู่นี้เพื่อพักผ่อนสมอง
ครับผม ครับ
คุณครูผมทุกคนตั้งแต่สมัยเรียนอนุบาลยันมหาวิทยาลัยมาเข้าฝันผม
โอ้โห
มาบอกความรู้ผมแต่ละคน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 มาบอกผมพี่เป๊ก
นี่คุณต้องเรียนในฝันเลยเหรอเดี๋ยวนี้
ครับผม
มีคนเข้าฝันมาเรียนกันเลยมาสอนกันเลย
ผมเน้นเฉพาะรายการนายครับผม
ครับผม
ผมต้องการรักษาเงินล้านไว้ให้ได้นานที่สุดครับ
ครับ
ผมจุดธูปเรียกครูมา
ความรู้ไม่เท่าไหร่ ต้องบอกเลยคุณแจ็คเนี่ย
ครับ
ความรู้ไม่เท่าไหร่แต่ด้านการเฉลี่ยแน่นมากจริงๆนะสุดยอด
ครับผม การเรียน
การเรียน
ครับผมรับรองว่าน้องนี้ตัวช่วยนั้นไม่หายไป1ก็2อย่างแน่นอน
ครับ โอ้โห นี่เขาท้าทายน้องเปรี้ยวเลยอ่ะล่ะสงเคราะห์เขาหน่อยดีกว่าพร้อมไหมครับ
มั่นใจ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับเปรี้ยวทัศนียา ยังอยู่ในก้าวที่3สู่เงินล้านของน้องเปรี้ยวทัศนียานะครับส่วนคุณแจ็คนะครับนักสู้ประจำรายการของเราสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทมาดวลกันต่อเลยคำถามต่อไปเป็นของคุณแจ็คครับ
ครับ
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ แรงทางใจ
กำลังใจฮะ
ถูกต้องครับ กำลังใจดีไหม
กำลังใจคำนี้เนี่ยครูตอนป .4 มาบอกผม ว่าข้อนี้เนี่ยบอสต้องถาม
โอ้โห
ครับผม
กลับมาที่น้องเปรี้ยวดีกว่า
ค่ะ
อย่าไปฟังอะไรที่ไร้สาระมากนะครับ ข้ามไปบ้างนะครับตั้งสติตั้งสมาธิให้ดี20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ ฮึกเหิมจนประมาท
ชะล่าใจค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณแจ็คครับ
ยินดีครับบอส
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ จดจำเอาใจจดจ่อ
ใจ ใส่ใจ
ถูกต้องครับ เยี่ยมมาก คำถามนี้
ครับ
หลายๆคนจะถามว่าคุณคิดอะไรอยู่ครับ ตอนแรก
ครูไม่มาไงรอครู
ผมรอครู
อ๋อคุณรอ
ค่ารถพอดี
มาสายหน่อยบันไดหลายขั้น กว่าจะมาถึงเกือบ10 วิครับผม
ครับผมกลับมาที่น้องเปรี้ยวกันต่อเลย20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ จำได้แม่นยำ
ขึ้นใจค่ะ
ถูกต้องครับ นี่ครูเข้ามาเร็วมาก
ครับ ยังสบายๆอยู่ครับเดี๋ยวรอครูผมมาเรียกมาทีเดียวรวมตัวกันตรงนี้เลยยืนล้อมผมไว้เลย ดี ดีครูดี พร้อมครับผมรอบตัว
พร้อมแล้วนะครับ ถ้าตอบไม่ได้นี่ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วนะครับมาลุ้นกันเลยกับคุณแจ็ค20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มอบความเชื่อความมั่นใจให้
ได้ใจ ได้ใจให้ใจ มอบความเชื่อความมั่นใจ ไว้ใจ
ถูกต้องครับ
บอสจะขำผมแบบนี้ บอสจะขำผมแบบนี้
พี่แจ๊คครับจริงๆคือรู้อยู่แล้วแล้วเล่นมุกพูดคำอื่นไปแล้วก็มาไว้ใจใช่ไหมฮะ
ฮะ ไม่รู้ดีกว่าไม่รู้ครับผม
จริงเหรอพี่
ไม่เป็นคนเดียวที่รู้ครับบอสครับ
ไม่เป็นไรพี่ ท่านผู้ชมทางบ้านดูสีหน้าพี่ออกว่าพี่โกหกหรือไม่โกหกครับ
ดี ดี ดีอันนี้ครูไม่ได้บอกผม
ครับ
ผมตอบเอง
อ๋อนี่ครูปล่อย
ผมไม่อยากโทษครูทั้งหลาย
ครับ
ครับผม
โอ้โห
ถ้าครูบอกปุ๊บนี่ผมจะได้เปรียบทันที
ครับ
อันนี้ผมตอบเอง
ครับผม
เกือบไม่ทันครับบอสครับ
ลางเริ่มมาอีก
ครับผม
แม่
โอ้ย
ดูมันง่ายๆแต่คุณก็ทำให้มันยากจนได้
ให้ตื่นเต้นครับบอสเรียกเรตติ้งฮะ
ครับ เรียกเรตติ้งมากเลยกลับมาที่คุณเปรี้ยวกันต่อเลยดีกว่านะครับเปรี้ยวเขายิ้มสบายๆแล้ว
ผมยินดีกับน้อง พี่ happy
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ บังคับให้ยอมทำตาม นึกอะไรได้พูดออกมาครับ เร็วครับ บังคับให้ยอมทำตามเร็วครับ
ฝืนใจค่ะ
ไม่ใช่ครับ เร็วครับ
บีบใจ
ผ่านได้ครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับกลับมาที่คุณแจ็คครับบังคับให้
ขืนใจครับ
ถูกต้องครับ
ไม่ธรรมดา
คำนี้แจ็คไม่ต้องใช้ครู
ครับ
เพราะว่าใช้บ่อย
ทำไมครับ
ถูกต้อง
คืนใจ
ถูกต้องครับผมทุกคนต้องยอมรับในตัวผมครับบอสครับ
ครับ
กับสิ่งที่ผมพูดไปว่าผมทำได้นะครับบอสครับ
ครับผม
ผมไม่ต้องการ OT เงินเดือนหรือว่าอะไรขอแค่ความรักจากบอสก็พอ
โอ้โห อันนี้ผมมีให้คุณอยู่แล้ว
ขอบคุณมากครับบอสผมมีเนาะโอเคครับ
นะครับ นะฮะ
ค่าตัววันนี้ก็ไม่เอาใช่ไหมครับพี่
ผม บ้าเหรอ
อ้าว
ค่าไฟแพงเว้ยช่วงนี้หน้าร้อนเอาไว้ก่อนครับบอสครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับแม่ตัวช่วยของน้องเปรี้ยวหายไปอีกหนึ่งครั้งแล้ว
ครับผม
ตอนนี้เหลือสิทธิ์ในการผ่านเพียงหนึ่งครั้งสุดท้ายเท่านั้น
ถูกต้องครับบอสครับ
นะครับแล้วยังต่อสู้ในการดวลกับคุณแจ็คอยู่
ครับ
ข้ามมาแล้วคุณก็ตอบได้เพราะฉะนั้นข้อต่อไปเป็นของน้องเปรี้ยวนะครับ
ค่ะ
ตั้งสติให้ดีนะครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ ร่วมรู้สึกในความทุกข์ยากของผู้อื่น
เต็มใจค่ะ
อะไรนะครับ
เต็มใจ
ไม่ใช่ครับ ร่วมรู้สึกในความทุกข์ยากของผู้อื่น นึกดีๆครับใจเย็นๆ
เห็นใจ
ถูกต้องครับ
อยากจะแนะนำน้องว่าให้น้อง แบ่งครูพี่ไปบ้าง อยู่กันแน่นเชียว ครับบอสครับ
กลับมาที่คุณแจ็คกันต่อเลย
ครับผม
ดูมีความมั่นใจขึ้นมาทันที
เต็มร้อยครับถ้ามากกว่าร้อยนี่ปลอดแตกครับบอส
โอ้โห แม่มาได้นี่คุยใหญ่เลยทีเดียว เอาละครับ มาลุ้นกันว่าจะทำได้ดีแค่ไหน20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ของคุณแจ็คครับ แน่ใจเชื่อใจ
เชื่อมั่นเชื่อใจ มั่นใจ
ถูกต้องครับ
ทุกอย่างที่ผมพูดคือคำถามนี้หมด
ครับ
มั่นใจเชื่อใจทุกอย่างคือใช้ได้หมดครับผม
ครับ
แต่คำถามคำตอบบอสแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้
ครับ
ผมไม่ยอมผิดครับ
ครับผม เหมือนเราฟังเขาเราก็งงๆเขาเหมือนกันนะ ไม่เป็นไรกลับมาที่น้องเปรี้ยวกันต่อเลย
โอ้ยเหนื่อย
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่านหนึ่งครั้งกับคำถามนี้ครับ ไม่สบายใจเพราะมีเรื่องไม่สมประสงค์
เสียใจค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณแจ็ค
ยินดีครับบอส
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ
ท้อใจ
รู้สึกเสียใจที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
เอาแล้วไง
ดูดีๆครับ
รู้สึกเสียใจ
ที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม
น้อยใจ
ถูกต้องครับ
อาจจะตอบช้าหน่อยครับบอสครับ
อันนี้ใครบอกครับ
ฮะ
อันนี้ครูบอกหรือว่าคิดได้เอง
เขามายืนเฉยๆประดับบารมีผมเฉยๆ
เขามาที่เฉย
อ๋อครับ
ทุกอย่างผม
พี่ว่าเอาขึ้นรถทัวร์กลับหมดแล้วล่ะครูแจ็คอะ
ให้เขารอก่อนให้เขารอก่อนอาจจะช้านิดนึงแต่ชัวร์ครับบอสครับ
ครับ ครับผม
มีปากสั่นนิดหน่อยครับบอสผม
กลับมาที่น้องเปรี้ยวแล้วครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ รู้สึกสบายใจหายอึดอัดใจถูกต้องครับ
โล่งใจค่ะ
เอาละครับกลับมาที่คุณแจ็คกันแล้ว
ผมยินดีมาก
ตอนนี้พร้อมไหมครับ
เต็มร้อยบอส
ถ้าคุณพร้อมเต็มร้อยเดี๋ยวเราพักโฆษณาแล้วกลับมาลุ้นกันดีกว่าครับ
พี่มาครั้งแรกพี่ตอบได้ถึง
50เลยเหรอพี่
5คำค่ะ เปรี้ยวเหลือผ่านอีกหนึ่งผ่านเปรี้ยวอาจจะเป็นคนหล่นแทนพี่ก็ได้ในรอบนี้
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แพนทีนโปรวีไฮลักซ์รีโว TRD Sportivo สินเชื่อบุคคลพลอมิส สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso Laurier Soft and Safe แบบกลางคืน แบรนด์รังนกแท้ น้ำดื่มเนสเล่เพียวไลฟ์
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่ 3 ของน้องเปรี้ยวทัศนียากับคุณแจ็คนะครับนักสู้ประจำรายการของเราไม่น่าเชื่อ
ครับ
น้องเปรี้ยวต้องใช้ตัวช่วย นะครับเหลือตัวช่วยเพียง1ครั้งเท่านั้น
บอสต้องใช้คำใหม่นะครับผม
ครับ
คำว่าไม่น่าเชื่อเนี่ยควรจะทิ้งลงไปในหลุมได้เลยควรจะใช้คำว่า ประหลาดใจ ควรใช้คำว่าสุดยอดจริงๆครับบอสครับ
โอ้โห
พูดคำนี้ดีกว่า ถึงจะเหมาะกับชุดแล้วก็ความสามารถของผม
ครับ
ครับ
เมื่อสักครู่พร้อมเต็มร้อย
เต็มร้อย
ตอนนี้พร้อมหรือยัง
ผมก็ยังขอยืนยันคำเดิมเรียนบอสตรงๆแบบนี้ว่าเต็มร้อยครับผม
โอ้โหถ้าเต็มร้อยอย่างนี้อย่ารอช้า คำถามต่อไปของคุณแจ็คกันเลยครับ
ครับ
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เวลาชั่วกลั้นลมหายใจไว้คราวหนึ่ง
อึดใจ
ถูกต้องครับ
ยับ ยับ ตอนนี้ครูนั่งกันหมดแล้วครับผมครูครับนั่งครับนั่งครับให้เป็นระเบียบครับผมครูเมื่อย
โอ้
ครับผมเรื่องอะไรไหม
อย่าลืมเอาครูกลับบ้านไปด้วยนะครับพี่
เขาไปอยู่แล้วไม่ต้องห่วงแต่วันนี้เขามารอพี่ตรงนี้เพื่อพี่เพื่อพี่เอเพื่อ
ครับ
Still Standing Thailand ครับผม
โอ้โห โอ้ โห
เล่นกับครูครับ
ไม่น่าเชื่อว่าความมโนของพี่จะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
แน่นอนไม้แน่นอน
ครับพี่
คำตอบคืออึดใจ
ครับ ครับ
นะครับดูคุณใช้เวลาหลายอึดใจในการตอบเหมือนกัน
เกือบหายใจไม่ทันครับบอส แต่ตอบแล้ว
กลับมาที่น้องเปรี้ยวกันแล้วนะครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ เก่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอ
แพ้ใจค่ะ
ถูกต้องครับ
เหมือนเป็นคำถามต่อให้น้องเขาก่อน
ครับ
ให้เขาคุ้นชินกับคำถามแล้วก็คำตอบดีกว่า
คุณคิดว่าคำถามนี้ง่ายไหม
เป็นเพลงของคุณใหม่เจริญปุระครับผม 2534 ในตอนนั้นครับผมแพ้ใจ
โอ้
ครับผมตอนนี้มา
นี่ข้อมูลแน่น
ทำเป็นอีกประมาณ 3-4 เวอร์ชันด้วยกันครับผม
มีคนมา cover
cover แปลว่าอะไรครับบอส ช่วยบอกผมหน่อยครับ
คือร้องแบบร้องในสไตล์เขาไง
อ๋อถูกต้องครับผมเอามาทำใหม่
ใช่
ใช่ครับคำนี้ครับผม
เหมือนจะฉลาดนะ
กลับมาที่คุณแจ็คกันเลย20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีใจฝักใฝ่ในทางชั่วร้าย
โอ้โหใจ มีไฟมีใจฝักใฝ่ในความชั่วร้ายจะ
นึกเลยพูดอะไร
ใจ บา
เร็วครับ
ไม่ทราบจริง
เร็วครับ หมดเวลาครับ น้องเปรี้ยวตอบได้ไหมครับ
คำนี้เหมาะกับแจ็คมากเลย
อ่ะ คุณเป็กกี้เฉลยให้คุณแจ็คทราบหน่อย
จริงๆใจบาปหยาบช้า
โอ้โห
ครูยังอยู่ไหมคะ
ครูครับครูครับครูครับเราทำดีที่สุดแล้วครับครูครับมาอยู่ตรงนี้นะมา พร้อมนะครูครับ ทุกคนยอมรับที่จะลงครับครู
ดูครูคุณตัวเล็กมากเลยนะ
ครับผมมีคละไซส์กันไป
อ๋อครับ
ครับผมไซส์ใหญ่บ้างไซส์เล็กบ้าง
ครับ
ครับผมว่าคำนี้ค่อนข้างทรมานใจผมแล้วก็ทำร้ายผมมาก
คุณไม่คุ้นเคยกับคำนี้เลย
ผมเดาไปว่ารู้หน้าไม่รู้ใจด้วยซ้ำ คำนี้อาจจะเบาบางแล้วก็สุภาพหน่อยสำหรับผมในการใส่สูทวันนี้ครับ
ครับ
แต่ไม่เป็นไรครับบอสครับผมยินดีกับน้องด้วยน้องเปรี้ยวนะครับผมที่เข้าไปชิงขอให้ได้แต่ต้องผ่านน้องชายผมก่อน
ครับ
เด็กคนนี้ผมปั้นกับมือ
ไม่ต้องไปห่วงเขาครับห่วงตัวคุณเองดีกว่าตอนนี้
ผมแพ้ไปแล้วครับบอสครับผมต้องตกอยู่แล้วแต่ผมจะฝากน้องชายผม
ครับ ครับ
ปั้นกับมือ ผมนั่งเรือไปที่คลองโคลนจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อนำโคลนมาปั้นเป็นน้องผมคนนี้
โหแสดงว่าคุณปั้นเก่งนะเขาหน้าตาดีขนาดนี้
ครับผม ถูกต้องครับผม
ทำไมถ้าคุณปั้นเก่งนี้คุณปั้นหน้าตัวเองก่อนดีกว่าไหม
บอสค่อนข้างก้าวร้าวกับผมมาก แต่ผมก็รับไว้ครับบอสทุกคำพูดเป็นครูผมหมดครับบอสครับ
ครับ ครับ
ผมพลาดไปแล้ว
ครับ
สักครู่ครับบอสครับ
คือที่คุณพยายามจะพูดนานๆนี่คุณไม่อยากตกใช่ไหมฮะ
อะไรนะฮะ
คุณพูดนานๆกับผมนี่คือไม่อยากตกไป
ไม่แน่ครับบอสพูดนานพูดไวยังไงจะตกมันก็ตกครับบอส
เพราะผมยังไม่อยากให้คุณตก
ยินดีครับบอส
ยังไม่อยากให้ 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 ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันครับว่าค่าหัวของคุณแจ็คคือเท่าไหร่ครับ100จนถึง 40,000 บาท 10,000 บาท
ไม่ธรรมดา
ผ่าน3คนไปแล้วสะสมไปแล้วนะครับ 70,000 บาทครับกับเปรี้ยวทัศนียา ตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวที7ท่าน หมายเลขใดที่น้องเปรี้ยวจะเลือกมาเป็นการดวลครั้งที่4ของคุณครับ
เปรี้ยวมา
พี่เป็กกี้เบอร์8ค่ะ
โอ้โห
คุณเป็กกี้เลยนะครับ
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่นชุดนักเรียนน้อมจิต Samsung Galaxy Tab S2
ตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวที7ท่าน หมายเลขใดที่น้องเปรี้ยวจะเลือกมาเป็นการดวลครั้งที่4ของคุณครับ
เปรี้ยวมา
พี่เป็กกี้เบอร์8ค่ะ
โอ้โห
เลือกหมายเลข8คุณเป็กกี้เลยนะครับ คุณเป็กกี้มีอะไรอยากจะบอกน้องเปรี้ยวบ้าง
เก่งมากเลยค่ะนะคะพี่เป็นคนที่1 2 3เป็นคนที่4พอดีเปรี้ยวเหลือผ่านอีก1ผ่านถือว่าไม่แน่นะคะเปรี้ยวอาจจะเป็นคนหล่นแทนพี่ก็ได้ในรอบนี้
โอ้
นี่เขาเรียกว่าทักทายกันเบาๆ
ค่ะจากสถิติของการที่พี่เคยมารายการนี้พี่มาด้วยกันทั้งหมดครั้งนี้รวมแล้วครั้งที่3เปรี้ยวเล่นกับทุกคนเห็นไหมคะทุกคนตอบได้ 20-30 คำเปรี้ยวอยากทราบสถิติของพี่ไหมคะพี่มาครั้งแรกพี่ตอบได้ถึง
50เลยเหรอพี่
5คำค่ะ และครั้งที่2พี่ตอบได้ถึง6ค่ะ
โอ้โห
ก็ไม่ใช่60ค่ะ6คำค่ะ ครั้งนี้ค่ะเปรี้ยวพี่ไม่ตั้งเป้าเยอะค่ะพี่ตั้งเป้าไว้แค่7คำเท่านั้นแต่ใน7คำของพี่ไม่แน่เปรี้ยวอาจจะต้องใช้ผ่านกับพี่ค่ะ
ครับ
เอาละครับเลือกมาแล้วและนี่คือการดวลครั้งที่4ของเปรี้ยวทัศนียา นี่คือก้าวที่4สู่เงินล้านของน้องเปรี้ยวทัศนียาครับส่วนคุณเป็กกี้สู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่คุณเป็กกี้นะครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ สิ่งปลูกสร้างสำหรับเป็นที่อยู่อาศัย
บ้านค่ะ
ถูกต้องครับ
นับหนึ่ง
มีท่าด้วย
มีท่าด้วยแต่ความจริงเนี่ยก่อนเริ่มเกมเนี่ยอยากจะขอพี่เอนิดนึง
ครับ
มาทุกครั้งเนี่ยไม่เคยได้แบบถวายเถวยครูเลยอาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้บวงสรวงอะไรแต่ว่าครั้งนี้มาก่อนจะเล่นอีกคำถามหนึ่งไปขออนุญาตลำถวายครูก่อน
อ๋อได้เลยครับเชิญครับเชิญครับ
ได้ไหมคะ
เชิญครับ
ผีฟ้าเอ่ยเราเต้นลำแตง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 เพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเอง
ครับ
นี่
เราเคารพสิ่งใดเราก็ต้องเชื่อมั่นในสิ่งนั้น
ครับ
ค่ะ
เอาละครับมั่นใจแล้วนะครับตอนนี้
ของเขาดีจริง
มั่นใจขึ้นมากเลยค่ะ
นะฮะแต่ดูน้องเปรี้ยวดูกลัวเลยทีเดียวนะฮะหลังจากคุณเป็กกี้มั่นใจ
ค่ะ
นะครับกลับมาที่น้องเปรี้ยวกันเลย
ค่ะ
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ ช่องทางเข้าออกของบ้านมีบานเปิดปิดได้
ประตูค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเป็กกี้ผู้ซึ่งรำถวายครูไปเรียบร้อยแล้ว
รำถวายแล้วค่ะ
นะครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ส่วนเบื้องบนของบ้านสำหรับบังแดดและฝน
หลังคาค่ะ
ถูกต้องครับ ดูมั่นใจขึ้นมาทันที
มากมายค่ะพี่เอ
นะครับกลับมาที่น้องเปรี้ยวกันเลย20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน1ครั้งกับคำถามนี้ครับ ทำเป็นขั้นๆสำหรับก้าวขึ้นก้าวลงบ้าน
บันไดค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณเป็กกี้
มาเร็วจังคะ
เร็วไหม
เร็วมาก
ถ้าเร็วแบบนี้เดี๋ยววันนี้ให้พักก่อนดีกว่า นะครับ โอ้โหดู
เหมือนยกภูเขาออกจากอก
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Hilux Revo ปลากระป๋องมงกุฎทะเลวาสลีน King Power น้ำดื่ม Nestle Pure Life Omo Plus Laurier ชุดนักเรียนน้อมจิตและแบรนด์รังนกแท้ครับ ท่านผู้ชมนะครับสนใจอยากจะมาเป็นนักสู้ในรายการก็เข้าไปใน Facebook ได้เลยนะครับพิมพ์คำว่า Still Standing Thailand รีบสมัครกันเข้ามาได้เลยครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง7สีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand สวัสดีครับ และตอนนี้อยากจะบอกเป็กกี้ว่าคุณทำถึงเป้าหมายของคุณแล้วนี่คือข้อที่7ที่คุณตอบถูกครับ
ไปมั่นใจมาจากไหน ตอบครบ7ข้อแล้วทีมงานกดลงได้เลยครับ
ไม่ยัง
ตามเป้าหมายแล้ว